สวัสดีค่ะ เย็นแล้วได้เวลาเข้าสวนนะคะ ตอนนี้เราก็นี่เลยจะมาปลูกต้นมะละกอนะคะ วันนี้เราซื้อต้นมะละกอมานะคะ
ค่ะสำหรับต้นมะละกอนะคะ เราก็สั่งมาจาก TikTok นะคะ ทุกคนนี่เลยแพ็กเกจแพ็คมาได้ดีมากนะคะ นี่เขากันไม่ให้กล่องมันบุบด้วยนะคะ ก็ถือว่าได้มาในสภาพดีนะคะ กล่องก็ไม่ยุบนะคะทุกคน มาดูลำต้นเลยนะคะ เขาก็จะมีเชือกผูกไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไหวเนาะเผื่อไหลเผื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ มันมาปิ้นเนี่ย ฮะ
นี่
เออน่ะ
แล้วก็แพ็คติดกันมาโดยใช้เทปใสพันติดกันเป็นคู่ ก็คือสองต้นนะคะ รวมเป็นสี่ต้น สองคู่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทก็
ค่ะนี่เลยสำหรับมะละกอเตี้ยที่เราซื้อมานะคะ นี่เลยมาเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ย ซื้อมาในราคาสี่ต้นนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท เพิ่งมาถึงวันนี้ตอนนี้พักได้ประมาณหกชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาลงปลูกกันค่ะทุกคนจะใช้ดินปลูกนี่เลย เมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อนะคะ ด้วยความอยากปลูกมาก รถก็อยู่อู่ซ่อมรถแล้วก็รถอีกคันนึงก็กำลังใส่ดอกไม้พวงหรีดจะเอาไปค่ะเอาไปส่งลูกค้านะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาปลูกนี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาดินปลูกใส่ก่อนนะคะอ่ะเราจะเอาดินปลูกใส่ผสมค่ะ แล้วเราก็จะเอาลงปลูกเลยนะคะ จะรดน้ำตามหลังต้นกล้าค่ะ เราลดทดลองปลูกที่ท่อหนึ่งต้นนะคะโอเคเมื่อกี้มันมีแดดนะ อ่า นี่เลย ว้าว อ่าค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่เรารู้สึกว่าดินนี้มันจะไม่ค่อยโอเคเราก็เอาดินปลูกใส่ไปอีกครึ่งหนึ่งเพื่อให้แบบว่าตอนที่รากมันเล็กๆอยู่รากมันจะได้แบบลงไปที่ดินได้ง่ายนะคะ ผสมผสมกันอ่าต้นนี้ปลูกหลังบ้านวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกลงที่สวนอุ๊ยอีกหนึ่งต้น อ่า โตไวๆนะจ๊ะ
เลิกกันนะเลิกกันนะยัง
เลิกแล้วบ่เป็นหยัง
เออ เออ
อ่า เดี๋ยวก็จะมารดน้ำกันนะจ๊ะ
นี่ไหนเนาะ
เออเยี่ยม หลังจากที่เรา ปลูกแล้วนะคะ เราก็จะใช้นี่เลย หัวบัวแบบฟู่ๆละอองนุ่มนวลมากนะคะ เป็นมิตรกับต้นไม้ที่กำลังปลูก ตรงนี้เป็นขุดดินปลูกนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบกันเนาะ ใช้ดินปลูกบ้าง ใช้ดินธรรมดาบ้าง ต้นไม้ให้ชุ่มฉ่ำ ฝากติดตามมะละกอเตี้ยเราด้วยนะคะ